ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเน้นย้ำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งประชาสัมพันธ์เชิงรุกสร้างการรับรู้ให้ประชาชนเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝน
นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าจังหวัดตรังยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่จึงได้กำชับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เพิ่มพื้นที่รองรับน้ำโดยการเร่งกำจัดวัชพืชขยะตลอดจนสิ่งกีดขวางทางน้ำอื่นๆในคูคลองแหล่งน้ำต่างๆโดยเฉพาะที่เป็นเส้นทางระบายน้ำลงสู่แม่น้ำสายหลักเพื่อให้คูคลองแหล่งน้ำต่างๆสามารถรับน้ำฝนและน้ำจากท่อระบายน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้เน้นย้ำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งประชาสัมพันธ์เชิงรุกผ่านกลไกหอกระจายข่าวเสียงตามสายเพื่อสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนโดยสร้างความตระหนักในการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยในช่วงหน้าฝนพร้อมทั้งรณรงค์ให้ประชาชนที่อาศัยริมแม่น้ำลำคลองได้มีส่วนช่วยรักษาสภาพแวดล้อมบริเวณที่อยู่อาศัยโดยไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองเตรียมความพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือรวมทั้งเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนเพื่อเก็บกักไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งด้วยยยศพรอัครไกรศรีสวทตรังรายงาน